ได้เรียนเชิญ ก็เพราะว่ามันยังไม่ใช่แต่งจริง เออเอาไว้แต่งจริงจะเรียนเชิญนะคะ อะไรอย่างนี้ไง คือเราคิดคอนเซปต์ไว้แล้ว แต่เราอะยังไม่ได้คอมเมนต์แต่ปรากฏว่าพอโพสต์ไปปึ้งเดียวคือมันแบบ โอ้โห คนมาแบบคอมเมนต์แบบถล่มทลายเวอร์วังมาก <laughs> เออ แกงหม้อใหญ่นะคะเมื่อวาน <laughs> แกงหม้อใหญ่ค่ะ นะโดนแกงหม้อใหญ่กันไป แล้วมันเหมือนจริงทุกสิ่งอย่างเลยไงเธอเข้าใจปะคือมันเหมือนจริง เค้กมันมีแบบ คือเขาแบบเขาจัดเตรียมไว้แล้วอะถ้ามันเป็นสถานที่เปล่าๆอะมันก็อันนี้เข้าใจไหมคือถ้ามันเป็นสถานที่เปล่าๆมันก็ดูไม่เนียน มันก็ดูไม่ใช่คนก็ดูออกว่าอ๋อโอเค แค่มาแบบรีวิวสถานที่อะไร แต่นี่คือเขาแต่งดอกไม้แบบจัดเต็มมากอะไรมาก feel เหมือนพร้อมแต่งเลยเมื่อวานน่ะ คือ feel เขาคือพร้อมแต่งเลยเมื่อวาน <laughs> อ้าว อ๋อข่าวเช้าด้วยเหรอ <laughs> เรื่องเล่าเช้านี้ด้วยเหรอ <laughs> ทุกคนโดนรู้สึกบาปยังไงไม่รู้นะ แต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะอันนี้นะ ก็แค่ไปถ่ายงานให้ลูกค้า แต่ว่ามันก็ต้องแบบ เข้าใจป่ะ มันก็ต้องแบบมีเทคนิคนิดนึงอ่ะ มันจะให้ลงไปแบบตรงๆมันไม่ได้ เออ <laughs> ทุกคนเออ แต่งแล้วนะ แต่จนถึงวินาทีนี้ก็ยังมีคนแบบมาคอมเมนต์ไม่หยุดหย่อนอยู่ <laughs> ตลกอ่ะเธอ ตลกอ่ะ บอกรักบายวิวาเช เออเดี๋ยวไปคอมเมนต์ให้เขาหน่อยดีกว่า ใครสนใจสถานที่จัดงาน แป๊บนึงนะคะ ปักหมุดก่อน ยินดีด้วย ทุกคนยินดี ใครที่ยังไม่ได้ร่วมอันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมใส่ซองมาค่ะ ใส่ซองด้วยการกดซื้อปลาอินทรีนะคะ ใครอยากร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาว กดตะกร้าสั่งปลาได้เลยค่ะ ใครที่อยากร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะคะ จิ้มตะกร้าสั่งปลาอินทรีไปทานได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ บ่าวสาว บ่าวสาวพร้อมแล้ว แขกพร้อมหรือยังใครอยากร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะคะจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ ไปไปไป กดตะกร้าเลย 1,100 ท่าน มาค่ะพร้อมแล้ว ใช่ปลาอินทรีคือของที่ระลึกในการแต่งงานค่ะ <laughs> คลิปดูคลิปคุณแพรรี่น่ารักมากใส่ชุดแต่ขำ อ๋อหมาปักใช่ไหม มีทุเรียนทอดก็มีค่ะ ไปใครอยากร่วมแสดงความยินดีกับดิฉันที่ได้แต่งงานก็กดตะกร้าสั่งปลาได้เลยนะคะ กดตะกร้าสั่งปลาได้เลยค่ะปลาหนึ่งเดอร์ค่ะหนึ่งออเดอร์มาเลยไป <laughs> ใส่ซองปุ๊บรับของชำร่วยปั๊บ นะของชำร่วยคือปลาอินทรีค่ะที่พร้อมส่งให้ถึงบ้านค่ะ ไป เริ่ม เลยมาทุกคนมาเร็วหนึ่งบ้านจ้ะ มาขอหนึ่งบ้านค่ะมายินดีค่ะมา <laughs> ใครอยากร่วมแสดงความยินดีก็ปลาอินทรีแดดเดียวจ้ะ มาเลยหนึ่งบ้าน พร้อม พร้อมค่ะ <laughs> ตลกอ่ะ หนึ่งบ้านเลย มาทุกคน สวยมากสวยเนาะแต่สวยจริงนะแล้วก็ชุดเขาแบบชุดสวยอะเมื่อวานอะ ชุดสวยสถานที่สวยอะไรสวยหมดเลยบอกรักบายวิวาเช่นะคะเผื่อใครอยากจะหาสถานที่จัดงานแต่ง ก็แจ้งไว้ก่อน แต่งงานไม่บอกใครเลยอ่ะเธอไม่ดูเหรอคุณใหม่ดาวิกาล่ะเขาแต่งเขาก็แบบกันเองกันเอง นะคะมันก็ ลดความยุ่งยากได้นะประหยัดด้วย ทุกวันนี้มันมีโซเชียลเธอทุกวันนี้มันมีโซเชียล มันมีโซเชียลจัดง่ายๆก็ได้แบบ เพื่อนฝูงอะไรกันเองอย่างนี้ใช่ไหมล่ะสมมตินะใครจะแบบคิดธีมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จัดกันเองภายในครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงที่สนิทสนิทเท่านั้นอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วคุณก็ค่อยโพสต์ลงโซเชียล ก็เก๋ดีนะก็ประหยัดดี ไม่วุ่นวายด้วยเธอไม่วุ่นวายประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ปวดหัวไม่ต้องมาคอยยืนแบบต้อนรับแขกเป็นแบบ ชั่วโมงสองชั่วโมงกันเองกันเองเรียบง่าย
มีจานทองก่อนแต่งคนแรกนี่
สวยงาม อีห่าเดี๋ยวโดนตบ
<laughs> นี่ไงจานทองก่อนแต่ง
ไป เข้าใจไหมมาล่ะ สรุปท้องไหม <laughs> มึงต้องหารูปคู่อันอื่นที่ไม่ใช่ชุดแต่งงานตาแล้วก็ทำเป็นอันนี้ไปเดี๋ยวกูจะเอาไปลงในเพจไป มึงก็หาไปหาก่อน เดี๋ยวกูหารูปก่อน มึงต้องหารูปคู่จากงานอื่นน่ะ
เดี๋ยวผมหาก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมวดแม่บ้านค่ะเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเธอ แต่ปรากฏการณ์นี้ทำให้รู้ว่ามีคนแบบว่ามีคนรักฉันเยอะมาก <laughs> มีคนรักฉันเยอะมาก มีคนเอ็นดูฉันเยอะมาก <laughs> มีคนรักมีคนเอ็นดูฉันเยอะมากนะคะ ทุกพื้นที่นะคะ ทุกพื้นที่ มีแต่งานแต่งฉันค่ะ มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนอ่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อ่ะกดไปอินซีก่อนแม่มาเร็วบ้านนึงมาเดี๋ยวเมาส์กันคุยกันนะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ เวลาทอดปลา ไฟอ่อนหรือกลาง ไม่อ่อนค่ะไฟไม่อ่อนค่ะไฟกลางค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
Oh, I used to say I would never fall in love again.
แล้วคลิปเมื่อวานน่ะ ให้ฟอร์ดมันไปตัดนะ ให้ฟอร์ดไปตัดนางทำสวยนะคลิปที่แบบทำงานให้เขาอะที่เป็นคลิปแบบใส่เพลงใส่อะไรอะ สั่งปลาอินทรีเรียบร้อยขอบพระคุณพี่โรสค่ะพี่โรสบาร์บี้ขอบคุณค่ะ พี่โรสบาร์บี้ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ แบบนี้ได้ไหม
ลองดูรูปอื่นสิส่งมาค่ะ มาติดศาลพระภูมิ ขอหนึ่งบ้านนะคะ มีรูปอื่นอีกไหมไม่มีแล้วเหรอ
ยังเพิ่งทำได้อันเดียว
ดูจากในเพจแต่รูปเยอะแยะ
วุ่นวายทีนี้
ขอบคุณนะคะ มา900กว่าท่าน900กว่าท่านเชิญค่ะปะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะอินซีเด็ดขนาดเพจท่านปงท่านเปานะท่านปงท่านเปานะ <laughs> จ่าพิชิตจ่าพิชิต ยังเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะ947คนขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะ4ออเดอร์แล้วเห็นปะล่ะแป๊บเดียวมีคนใจดีละ มีคนใจดีกดปลาแล้วขอให้แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณ900ท่านในช่องนี้นะคะ บ่ายๆปะพี่มาสั่งปลาไปทานกันแล้ว สักหนึ่งบ้านนะคะจอยๆกันสักหนึ่งบ้านจอยๆกันนะคะ937ท่าน นะสยบข่าวอื่น ปะ อ่ะใครกดสั่งปลาเราต้องกดนะคะ997 ท่านมาแล้วหนึ่งบ้าน ยินดีกับเจ้าสาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้เจ้าสาวมาแบบผมสั้นมาเลยวันนี้ หนึ่งออเดอร์นะคะคุณแม่ คนมีแฟนสามารถทานได้ไหมได้ค่ะมีแฟนทานได้ไม่มีทานได้ ก็มันเสร็จงานแล้วไงเราก็ต้องทำอาหารกินต่อเสร็จงานแล้วเจ้าสาวก็ต้องมาทำอาหารกินต่อค่ะ ไปเป็นปลาสดแดดเดียวนะคะไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นปลาสดแดดเดียวเลย ไม่ใช่ปลาเค็มนะคะไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยค่ะ ไป กินคู่กับยำมะม่วงอร่อยมากทำคลิปลงไว้แล้ว พี่หนูหนึ่งพี่หนูหนึ่งลงคลิปแล้วเหรอหนูยังไม่ได้ดูเลย พี่หนูหนึ่งเดี๋ยวหนูจะขออนุญาต ไปดูดคลิปนะคะ ขออนุญาตไว้ก่อน พี่หนูหนึ่ง พี่หนูหนึ่งชวนเข้าครัว
บ้านไหนที่ยังกินน้ำแข็งอยู่ต้อง
นี่ทุกคนนี่ฉันเห็นแล้ว
ยำมะม่วงปลาอินทรีทอด
นี่ น่ากินมาก
แพรรี่เรื่องมันมีอยู่ว่าพี่หนึ่งกดเข้าไปดูไลฟ์
นี่
ปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่แล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าเอาปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่ไปกินกับ
เดี๋ยว repost ให้เขาก่อน
เข้ากันดีเท่านั้นแหละพี่หนึ่งกดสั่งในตะกร้าเลยค่ะ
ทำคลิปได้แบบดูน่าทานมากเลยมีคนทำคลิปเก่งมากยอมเลยอ่ะ
ส่วนผสมของน้ำยำก็จะมีน้ำปลา
ดูสิ
น้ำตาลมะพร้าวปลาอินทรี
ทำคลิปน่ากินมากทุกคน
เป็นครั้งที่สองแล้วชอบตรงที่ว่าไม่ต้อง
อือหือ
เองนะ
น่ากินน่า
งานเนื้อปลาก็ทอด สุกพอดีนุ่มฟูไม่แห้งจนเกินไป กดสั่งตรงตะกร้าข้างล่างของพี่หนูหนึ่งได้เลย เมนูหน้าจะเอาปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่มาทำอะไรกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด ยำมะม่วงปลาอินทรี
โอ้ย
แพรรี่เรื่องมีอยู่ว่าหนึ่งกดเข้าไปดู
ขออนุญาตนะคะ ทำน่ากินมากเลยอ่ะ ต้องขออนุญาตเอาคลิปเขามาใช้ ทุกคนหนึ่งบ้านแล้ว เพิ่งดูคลิปงานแต่งขำกากเลย <laughs> ดิฉันจะไปนั่งบนที่พระไง แต่ดิฉันน่ะสมัยเป็นพระคือรับงานบ่อยนะงานแต่งนี่แหละตอนเช้าๆเลย6 โมง 7 โมงแต่ก่อนมันจะมีอยู่แถวประชาชื่นเรือนเจ้าสาว เขาก็จะแต่งกันเช้าอย่างนี้แหละแล้วเขาก็ จะนิมนต์พระวัดไส้ทองดิฉันได้ไปบ่อย งานเช้ามากพระไม่ค่อยจะไปกัน
ยำมะม่วงปลาอินทรีทอด
น่ากินมาก ขอบคุณมากๆค่ะพี่หนูหนึ่งหนูขออนุญาตใช้คลิปนะคะ ขออนุญาตเอาคลิปไปใช้นะคะเพราะว่าทำดูน่ากินมากเลยอะ รับรีวิวร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย น่ากินที่สุด สวัสดีทุกคนค่ะขอหนึ่งบ้านนะคะ อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานจ้ะใครใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคุณแม่ขอบ้านหนึ่งนะคะ อินทรีมีทุเรียนทอดมีใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะ819ท่านขอหนึ่งบ้านนะคะสวัสดียามบ่าย800ท่านนะคะอินทรีพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะใครยังไม่เคยทานนะคะแนะนำนะคะปลาอร่อยมากๆค่ะ ปลา